แหวนแก้ววิทูร แก้ววิทูรจากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปางค่ะ แก้ววิทูรเม็ดนี้นะคะ มีลักษณะการเจียแบบหลังเต่า เจียกลมค่ะ วัดเส้นผ่าได้ หนึ่งจุดห้า เซนติเมตรค่ะ เม็ดเป็นทรงกลม สวยงามนะคะ นำมาขึ้นเรือนด้วยเงินยูโรสีทองค่ะ เป็นทรงสี่เหลี่ยมค่ะ ด้านข้างนะคะ มีการฉลุลวดลายทั้งสองด้านเลยค่ะ ทั้งตัวเม็ดและตัวเรือนนะคะ ทำให้แหวนวงนี้มีความสวยงามลงตัวมากๆเลยค่ะ แก้ววิทูรเม็ดนี้นะคะ มีลักษณะที่แปลกตาและสวยงามมากๆตรงที่ แก้วเม็ดนี้ค่ะ มีลักษณะของสีส้มอ่อนและสีเข้มอยู่ในเม็ดเดียวกันค่ะ ถ้าเรานำมามองผ่านแสงนะคะ เราก็จะเห็นเลยค่ะว่าแก้วเม็ดนี้มีความสวยงามมุมหนึ่งนะคะ เขาจะเป็นสีส้มอ่อนๆค่ะ และอีกมุมหนึ่งนะคะ เขาจะเป็นสีส้มเข้มๆค่ะ เนื้อแก้วสวยนะคะ ไร้ตำหนิเลยค่ะ ลักษณะการเจียกลมแบบนี้นะคะ และหลังเต่าที่พอดีแบบนี้ ทำให้ตัวแหวนวงนี้ค่อนข้างที่จะสวยงามมากเลยค่ะ ถ้าหากท่านใดนะคะชอบทรงแหวนที่กลมๆนะคะ ไม่เป็นทรงรีค่ะ เม็ดนี้วงนี้นะคะ จะเป็นแหวนทรงกลมค่ะ ด้วยเนื้อแก้วที่สวยงามนะคะ ต้องกับแสงค่ะ จะเห็นเลยนะคะว่ามีสีส้มอ่อนและเข้มอย่างละครึ่งหนึ่งเลยค่ะ ดูแปลกตาแล้วก็สวยงามมากๆเลยนะคะ เป็นสิ่งที่ธรรมชาติสร้างสรรค์ขึ้นมาได้ลงตัวเลยค่ะ แก้ววิทูรเม็ดนี้เป็นแก้วจากบ่อโป่งหลวงอำเภอเถินจังหวัดลำปาง มีความสวยและเปี่ยมล้นด้วยอิทธิคุณค่ะ ตัวเรือนนะคะแข็งแรงค่ะ ลายฉลุก็สวยงาม ดูแล้วนะคะนำสมัยไม่น่าเบื่อเลยค่ะ นี่คือด้านหลังแก้วนะคะ แหวนวงนี้ค่ะ มีความสวยงามลงตัวถ้าหากท่านใดนะคะ ชื่นชอบแหวนแบบทรงกลมแบบนี้นะคะ ท่านสามารถที่จะสแกน คิว อาร์ Code บนหน้าคลิปได้เลยค่ะ ทักสอบถามมาได้เลยนะคะ แหวนวงนี้ยังรอเจ้าของอยู่ค่ะ ถ้าหากท่านใดเห็นนะคะ แล้วก็ชื่นชอบ รีบทักมาจับจองได้เลยค่ะ สวยงามทั้งตัวเรือนนะคะ และสวยงามมากๆเลย โดยเฉพาะเม็ดแก้วเม็ดนี้ค่ะ เจียทรงเต่านะคะ ทรงเต่า และทรงกลมด้วยค่ะ ปกติก็ไม่ค่อยได้เจียทรงนี้เท่าไหร่นะคะ เม็ดนี้มีความสวยงามมากๆ ถ้าหากท่านใดชื่นชอบ ก็อย่าลืมนะคะ อย่าลืมทักมาได้เลยค่ะ ไว้เจอเจอกันคลิปหน้านะคะ ขอบคุณมากค่ะ สวัสดีค่ะ